สวัสดีค่ะท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะอ๋อได้ยินนะคะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ดรณัฐพลพูดถึงพี่น้ำผึ้งอยู่บ่อยๆนะคะดิฉันเองนะคะพี่น้ำผึ้งค่ะแต่จริงๆแล้วชื่อจริงคือชื่อวรรณวีรานะคะเป็นกรรมการบริหารของ TMA ค่ะเอ่อเราทาง TMA รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ depa ได้มอบความไว้วางใจให้ TMA เป็น Operator ในการจัดหลักสูตร Calendar ในครั้งนี้แล้วเราก็ทำกันอย่างเต็มที่นะคะในการที่จะสรรหาวิทยากรแล้วก็จัดทำหลักสูตรที่คิดว่าเป็น best in class ออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการการพัฒนาบุคลากรระดับสูงในองค์กรนะคะวันนี้ดิฉันขอทำหน้าที่เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าหลักสูตรของเรานี้มีอะไรบ้างนะคะอะไรคือจุดน่าสนใจ หลักสูตรเป็นหลักสูตรใช้เวลาทั้งหมด สิบ วันนะคะแต่ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ใช่ สิบ วันเต็มเป็น สิบ ครึ่งวันค่ะเราเรียนกันประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะมี networking activities เมื่อสักครู่ดรณัฐได้พูดไปแล้วว่าเป็นหลักสูตรสำหรับผู้ระดับกรรมการบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้มานั่งเรียนกันเฉยๆอย่างเดียวนะคะแต่จะมีกิจกรรมที่จะกระตุ้นให้เกิดการซักถามแล้วก็ <laughs> เหนื่อยกิจกรรมที่จะไม่ใช่นักเรียนมานั่งเรียน one way communication เท่านั้นนะคะแต่เราจะพยายามกระตุ้นให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะเพราะว่าเชื่อว่าท่านกรรมการที่มาเรียนนะคะจากชื่อที่เราได้เห็นในขณะนี้แล้วเนี่ยทุกท่านมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ที่สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากยิ่งกว่าเนื้อหาที่เรียนธรรมดาด้วยนะคะเรามีความประสงค์ในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับท่านกรรมการรวมทั้งนำเสนอข้อมูลที่จำเป็นที่ท่านจะนำไปใช้ในการตัดสินใจในการกำกับดูแลองค์กรในยุค VUCA ที่เราคงทราบกันอยู่แล้วว่าเต็มด้วย disruption ต่างๆ นานามากมายนะคะเนื้อหาหลักๆของหลักสูตรแบ่งเป็น ห้า ส่วนนะคะ ส่วนหลักส่วนแรกนะคะคือเรื่องของ disruptive landscape และ its impact ซึ่งตรงนี้จะพูดกันถึงเรื่องของ landscape ที่เปลี่ยนไปในโลกดิจิทัลนะคะ ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญจากทั้งในและต่างประเทศเนี่ยนะคะมาพูดโดยท่านแรกเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง new competitive dynamic นะคะ ซึ่งจะมีผลกับประเทศต่างๆ ในภาพรวมนะคะ เป็นภาพเป็นภาพ macro นะคะ ต่อไปก็จะมีการพูดถึงเรื่อง new market landscape เรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ผลกระทบที่มีในเทคโนโลยีใหม่ๆ ต่างๆ นานา แล้วก็มีการบรรยายนะคะโดย co-founder นะคะ chairman ของ Exponential Organization ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะโชว์หน้าให้ดูต่อไปในเรื่องของ Exponential Organization for Board นะคะ เป็นเลคเชอร์ที่จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะ เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้เป็นปกตินะคะ แต่ว่าจะพูดถึงเรื่องของ Exponential Organization สำหรับบอร์ดโดยเฉพาะให้กับหลักสูตรของเรานะคะ ในส่วนที่ สอง คือเรื่องของ Transformation Roadmap นะคะ เมื่อสักครู่นี้พูดไปถึงเรื่องของ Landscape ไปแล้ว ต่อไปเนี่ย part ที่ สอง จะพูดกันถึงเรื่องของ กระบวนการเลยค่ะ เรื่องของ journey ต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องของ orchestrating digital transformation ภาพรวมทั้งหมดนะคะ ในการที่จะ orchestrate การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนผ่านนี้ เรื่องของการสร้าง digital transformation strategy นะคะ แล้วก็เรื่องของ building block และสุดท้ายก็พูดถึงเรื่องของ partnership นะคะว่าทำเองคงไม่ได้ ก็อาจจะต้องมี partnership กับบุคบุคคลหรือ stakeholder ต่างๆ ใน ecosystem นะคะ part ที่สามนะคะคือเรื่องของการตั้งคำถามแล้วค่ะ ซึ่งตรง part นี้เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ เพราะนั่นคือบทบาทหน้าที่หลักของท่านกรรมการเลยคือการตั้งคำถามที่เหมาะสม เราก็จะมี part ที่เรียกว่าเป็น The Board Forum ซึ่งได้รับความกรุณาเป็นอย่างสูงนะคะ จากท่านวิทยากรนะคะ ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ แล้วก็อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ เอส ซี จี จะมาเป็นผู้ เล่าเรื่องในเรื่องของการตั้งคำถามที่เหมาะสมนะคะ นอกจากนั้นนะคะเพื่อที่จะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบล็อกเชนคริปโตเมตาเวิร์สอะไรต่างๆ นานานะคะศัพท์ทั้งหลายแหล่ที่เราได้ยินกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมี part ที่เรียกว่า Tech Time นะคะเป็น part ที่เสริมขึ้นมาเพื่อจะทำความเข้าใจสร้างความเข้าใจความตระหนักในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีในโลกนี้นะคะที่จำเป็นจะต้องทราบนะคะ แล้วก็ part สุดท้ายเป็น part บันเทิงนิดนึงค่ะ เรียนกันในห้องเรียนแล้วเราก็ยังจะมีพากันไปเป็น ไปทริปด้วยนะคะ มีทริปในประเทศครั้งหนึ่งเราจะไปกันที่ Forestier นะคะ แล้วก็ international trip ไปที่ประเทศเยอรมันนะคะ ซึ่ง จะอยู่กันที่เบอร์ลินล้วนๆเลยนะคะ เพราะเบอร์ลินตอนนี้เป็น up and coming นะคะ เป็น happening city smart city เลยนะคะ จะไปดูในเรื่องของ smart city เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ digital venture เรื่องของ digital transformation สำหรับ ที่เบอร์ที่ของที่เบอร์ลินเลยนะคะ ก็คิดว่าคงจะ เต็มอิ่มมากกับการไปดูงาน เพราะว่าทริปดูงานกับ TMA นี่เราดูงานกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ บันเทิงอีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะกับการดูงาน แต่รับรองได้ว่าจะเต็มอิ่มไปด้วยเนื้อหาที่ตอนนี้เราก็เริ่มติดต่อ partner ที่เตรียมที่จะจัดการต้อนรับเราที่เยอรมนีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหลักๆของโครงสร้างนะคะ มี ห้า ส่วน คือส่วนที่เป็น landscape ส่วนที่เป็น journey จริงๆ เรื่องของ transformation process เรื่องส่วนที่เป็น asking the right question ส่วนที่ สี่ นะคะ Tech Time นะคะ แล้วก็ส่วนที่ ห้า คือ experiential learning นะคะ ไปดูของจริงกันเลยนะคะ ให้ดูหน้าตา speaker นิดนึงนะคะว่าเรามีใครกันบ้าง ต้องขยับมาให้เห็นกันเลยค่ะ Professor Stefan Garelli ซ้ายสุดนะคะ เป็น founder ของ ไอ เอ็ม ดี World Competitiveness Center แล้วก็เป็น Chairman of the Board ของ เอฟ เอฟ Sandoz Financial and Banking Holding ที่สวิตเซอร์แลนด์ท่านเคยเป็นอดีตประธานกรรมการของ หนังสือพิมพ์เลอตอง ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็น speaker ระดับโลกที่ ทุกแทบจะทุกคนนะคะจะติดใจในวิธีลีลาการพูดของท่าน ท่านก็ให้เกียรติมาพูดในวันเปิดเลยนะคะ ท่านที่สองคืออาจารย์ดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคนแรกของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยนะคะ ปัจจุบันท่านก็เป็นกรรมการในองค์กรใหญ่ๆ หลายแห่งในประเทศ ท่านก็จะมา lead ในช่วงของ asking the right question นะคะ ด้วยประสบการณ์ และด้วยความรู้ทางด้านเทคโนโลยีที่ท่านมี ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับท่านกรรมการนะคะ ท่านที่ สาม คุณการตระกูลฮุนนะคะอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี ซึ่งคิดว่าหลายท่านคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการและก็กรรมการในองค์กรชั้นนำของประเทศหลายแห่งนะคะ ท่าน เล่าให้เราฟังว่าสิ่งที่ท่านอยากจะเล่าก็คือเรื่องของ journey ในองค์กรที่ท่านเป็นกรรมการอยู่ว่าการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนผ่านนั้นน่ะทำได้ยังไง แล้วก็บทบาทหน้าที่ของบอร์ดจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้แค่ฟัง preview ที่ท่านเล่าให้ฟังนี่ก็คิดว่าเป็น session ที่ห้ามขาดห้ามลาเลยนะคะ น่าสนใจมากๆ แล้วท่านก็ยังจะบอกว่าเปิดโอกาสให้ได้มีการซักถามแลกเปลี่ยนกันด้วยนะคะในช่วงท้าย ถัดไปนะคะ มิสเตอร์ Salim Ismail นะคะเป็น founder and chairman of X O Works นะคะ เป็นผู้แต่งหนังสือที่เรารู้จักกันดีคือเรื่อง Exponential Organization แล้วก็เป็น founding executive director ของ Singularity University แล้วก็เป็น global ambassador ของ Singularity University ด้วยตอนนี้นะคะ อย่างที่เรียนนะคะว่าต้องจองคิวล่วงหน้ากัน หกเจ็ด เดือนเลยนะคะ แล้วก็ถึงได้ตัวยากมาก แล้วก็หัวข้อที่เขาจะพูดนี่คือ Exponential Organization for Board นี่จะเป็นหัวข้อจำเพาะที่พูดให้กับงานของเราครั้งนี้ ไม่ได้พูดที่อื่นเป็นปกตินะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์ของ หลักสูตรนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ถัดไปคือ Professor Michael Wade นะคะเป็น Director ของ ไอ เอ็ม ดี Global Center for Digital Business Transformation ซึ่ง Professor Michael Wade ก็จะพูดในเรื่องของ Orchestrating the Transformation นะคะ พูดในภาพรวมว่าการที่จะเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรกันบ้างในภาพใหญ่นะคะ ถัดมาคือ มิสเตอร์ Dave Breakley Senior Vice President ของ Mark สี่สิบเก้า จาก Silicon Valley นะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา Mark สี่สิบเก้า นี่เป็น Global Venture Builder นะคะ มีผู้ใช้บริการอยู่ทั่วโลกนะคะ ตัว มิสเตอร์ Dave Breakley เองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ประสบการณ์ในเรื่องของการสร้าง Ecosystem ที่เอาสตาร์ทอัพเข้ามาทำงานร่วมกับองค์กรใหญ่ๆระดับโลกหลายแห่งนะคะ คิดว่าจะเป็นประโยชน์มากในเรื่องของการ ที่จะให้ข้อมูลที่บอร์ดจะสามารถนำใช้ได้ในการที่จะพิจารณาในเรื่องของการ มี partnership กับ คนใน Ecosystem นะคะ มิสเตอร์ Dave Breakley จะช่วย มิสเตอร์ Salim Ismail ด้วยเพราะว่าก็รู้จักกันดีนะคะในใน session ของซาลิมนะคะ เรามี Roxy Gilmester ซึ่งเป็น Associate จากบริษัท Foster and Partner ซึ่งเป็นบริษัท สถาปนิกนะคะชั้นนำของโลกอยู่ที่อังกฤษนะคะแล้วก็ จริงๆเราก็ต้องบอกว่าเป็นความบังเอิญมากเพราะตอนที่เราเชิญเนี่ย เขาจะเธอจะมาพูดนะคะในเรื่องของ การ Smart Living นะคะที่ เอา Digital Technology เนี่ยเข้ามาเป็น enabler นะคะ ตอนที่เราได้ฟังหนแรกนี่ก็ประทับใจมาก เพราะว่า คิดว่านี่คือ customer empathy แล้วก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมาช่วยใช้นะคะตัวอย่างหลายอันนี้เป็นอะไรที่เรานึกไม่ถึง Foster เป็นบริษัทที่มีผลงานระดับโลกเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะตอนช่วงหลังๆ นี้ก็จะทำในเรื่องของ Smart Living Smart City ค่อนข้างเยอะนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่จะได้รับฟังการถ่ายทอดจาก Roxy แล้วที่สำคัญ <laughs> อย่างที่บอกว่าเป็นความบังเอิญมาก เพราะว่า Forestier เองเนี่ยก็ใช้บริการของ Foster ในการทำโครงการด้วยนะคะ นั่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่พอเหมาะพอพอดีกันอย่างมาก โดยที่ตอนแรกก็ต้องเรียนว่าเราก็ไม่ทราบจริงๆว่า Foster ทำโครงการให้กับ Forestier นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีวิทยากรนะคะระดับเรียกว่ากูรูนะคะของประเทศไทยอีกหลายท่าน คุณธีรนันท์ศรีหงษ์ท่านประธานกรรมการของ depa เองก็จะมาเล่าให้ฟังมาพูดนะคะเป็นวิทยากรในเรื่องของ Digital Transformation Strategy นะคะดรชวพล จริยาวิโรจน์ President ของ Huawei Technology ประเทศไทยนะคะก็จะมาในเรื่องของเทคโนโลยี คุณวสันต์ธีรภัทรพงศ์นะคะนั่งอยู่ที่นี่ด้วยวันนี้นะคะ Country Manager Amazon Web Service ประเทศไทยนะคะก็คงจะพูดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลลูกค้าใช่ไหมคะ Marketing Part นะคะ มีคุณปิยชาติอิสระภักดีนะคะ หลักสูตรของเราเนี่ยเราจะมีวิทยากรหลากหลายนะคะ มีทั้งระดับบอร์ดผู้อาวุโสนะคะ แล้วก็มาถึงคนรุ่นใหม่สองท่านนะคะ คือคุณปิยชาติอิสระภักดี ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Brandy and Company ก็จะมีความชำนาญในเรื่องของทางด้านการตลาดสมัยใหม่นะคะ Sustainable Business คืออะไร ใช้เทคโนโลยีมาเป็น enabler ได้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณณัฐพลวิมลเฉลา ซี อี โอ บริษัทสยามราชธานีจำกัดมหาชน สองท่านนี้เป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่มี ความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็อยู่ในโลกของดิจิทัลจริงๆนะคะ นอกจากนี้เรายังจะมีทีมนะคะ ที่จะมาเป็นวิทยากรจาก Boston Consulting Group ด้วยในเรื่องของ Building the Digital Organization นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังจะมี guest speaker ในเรื่องเทคโนโลยีหัวข้อหลักต่างๆ ให้กับท่านอีกด้วยนะคะ เรียกว่าจุใจมากเลยค่ะ สิบครึ่งวันนะคะกับค่าใช้จ่ายที่เราตั้งไว้นี่เรียกว่า หาดูแล้วนี่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกสำหรับ speaker ระดับนี้นะคะ แล้วยังรวมถึงไปถึงเรื่องของทริปด้วยนะคะ ก็หวังว่าเนื้อหาหลักสูตรที่เราเตรียมไว้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ จะเป็นอย่างที่ดรณัฐพลได้พูดไว้ก็คือว่าเราต้องการที่จะให้ท่านได้ความรู้ที่จะสามารถจะนำไปใช้ได้จริงนะคะ ไม่ใช่ว่าเรียนเพื่อ ทราบเฉยๆนะคะ แต่ต้องเป็นอะไรที่สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้จริงด้วย อันนี้คือข้อใหญ่ใจความของ หลักสูตรนะคะ แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดที่เรานำเสนอในหลักสูตรนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ